จากเหตุระเบิดในครั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบกก็ขอนะคะว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะแล้วก็ขอเวลาเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบให้แน่ชัด ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งก็มีวาระสำคัญหลายเรื่องนะคะติดตามกับคุณพิษณุแป้นวงรายงานสดเข้ามาค่ะ
ครับคุณลลิตาคุณธีรวัฒน์ครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็ระบุว่าขอทุกฝ่ายอย่าเพิ่งนำเหตุระเบิดไปโยงกับเรื่องของประเด็นทางการเมืองหรือว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ครับ โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกอุดมเดช สีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ก่อเหตุระเบิดที่บริเวณรถไฟฟ้า BTS สยามเมื่อคืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามตัวคนร้ายอยู่ซึ่งมีการประสานข้อมูลข่าวสารระหว่างตำรวจและหน่วยข่าวกรองของกองทัพบกแต่คงเป็นหน้าที่ของตำรวจเป็นหลักเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุได้ว่าเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดย่านมินบุรีเพราะต้องดูรายละเอียดในเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดและยังไม่ทิ้งประเด็นอื่นๆในการหามูลเหตุโดยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในการติดตามคนร้ายรวมถึงประเด็นทางด้านการเมืองด้วยที่ยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งออกไปหรือไม่มองไปที่ประเด็นใดประเด็นหนึ่งเพราะเกรงจะเสียรูปคดี โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นก็เดินทางมาร่วมการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยก่อนที่จะเข้าร่วมการประชุมนายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมกิจกรรมป้องกันโรคมะเร็งเนื่องในวันมะเร็งโลก 4 กุมภาพันธ์ด้วยการติดเข็มกลัดเซ็นชื่อบนเสื้อทีเชิ้ตและหมวกแก๊ปเพื่อนำไปประมูลหารายได้และการรณรงค์เพื่อให้คนไทยตระหนักและเห็นความสำคัญในการคัดกรองมะเร็งหลักนะครับในการเสี่ยงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งโดยในเช้าวันนี้เป็นที่สังเกตว่านายกรัฐมนตรีนั้นมีอารมณ์ดีโดยตอบคำถามผู้สื่อข่าวเมื่อถามถึงรสชาติของผัดหมี่โคราชที่นายกรัฐมนตรีได้ไปปรุงที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวานนี้ว่าน่าจะอร่อยนะครับขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้คาดว่าที่ประชุมจะหารือถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะหลังเกิดเหตุวางระเบิดนะครับรวมทั้งแนวทางการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่คาดว่าปีนี้จะเกิดปัญหาภัยแล้งอย่างหนักนอกจากนี้จะรับทราบแนวทางการดำเนินงานโครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าในครัวเรือนที่ห่างไกลและรับทราบแนวทางดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจเสนอการปรับปรุงบัญชีอัตราค่าจ้างลูกจ้างรัฐวิสาหกิจกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอมาตรการป้องกันการทุจริตและการบุกรุกพื้นที่ป่ากระทรวงคมนาคมเสนอขออนุมัติแก้ไขแบบรายละเอียดและการปรับกรอบวงเงินค่าจ้างของโครงการระบบขนส่งมวลชนทางรางในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตรองรับการเดินรถไฟในประเภทต่างๆขนาดนอกจากความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนมีกลุ่มพิทักษ์กฎหมายเพื่อประโยชน์สาธารณะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้ตรวจสอบพฤติกรรมที่สอบไปในทางทุจริตของกรุงเทพมหานคร จากกรณีการอนุญาตให้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอมบาสซีและห้างเซ็นทรัลชิดลมสร้างสะพานลอยคนข้ามและทางเชื่อมระหว่างสองห้างที่เป็นประโยชน์ในทางพาณิชย์และก็นำไปเป็นสมบัติของตัวเอง สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในขณะนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนตามปกติทุกครั้งเมื่อการประชุมเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีจะลงมาแถลงข่าวพร้อมกันนี้นะครับทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะแถลงข่าวในเวลาประมาณ 14 นาฬิกาครับคุณลลิตาคุณธีรวัฒน์ครับ